ในการทำ quest ละครตลกที่ยังไม่ปิดฉากอ่ะโดยทั่วๆไปเนี่ยคนเขาจะบอกให้เรามาที่จุดๆนี้ แล้วโดนสปอตไลท์ห้าวินาทีเพื่อให้โดนจับใครๆหลายๆคนคงทำแบบนี้เนาะแต่สำหรับเราเราไม่ได้ทำแบบนี้เราเล่น quest เทพเจ้าเสร็จแล้วเล่น quest พี่นิวเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็คิดว่าเฮ้ยมันไม่น่าติด quest อะไรแล้วล่ะเราก็เลยกดเข้าเมนู quest นะเลือกละครตลกที่ยังไม่ปิดฉากมันก็บอกว่าเราจะติด quest อยู่เราไม่สนใจเรากดทำ quest ปัจจุบันต่อไปเลยแล้วก็มันก็บอกว่าเฮ้ยเราติด quest quest หนึ่งซึ่งเราดูจากชื่อแล้วเนี่ยน่าจะเป็น quest ประจำตัวของเวสลีย์ซึ่งมันยังทำไม่ได้อยู่แล้วอ่ะก็เลยกดข้ามมันเลยแล้วมันก็เลยเปิดให้เราเล่นอันนี้เลยซึ่งในคลิปนี้เราจะไม่ได้มาพูดถึงวิธีการผ่าน quest โดยละเอียดอะไรเลยนะแต่ว่าเราจะมาพูดถึงเมื่อเราเล่น quest ถึงจุดๆหนึ่งเนี่ยเราจะต้องตามหา NPC เพื่อของานทำแลกกับคูปองสวัสดิการพี่ขามีงานให้หนูทำไหมคะอย่างนี้เลยเออจริงๆนะซึ่งเกมไม่บอกตำแหน่ง NPC แต่ให้คำใบ้มาเมื่อไปใกล้ๆเนี่ยจะเกิดรูป quest ขึ้นแต่ในคุกก็มันงงจะตายมีตั้งหลายโซนเราเลยมาสรุปให้ดูว่า NPC คนไหนอยู่ตรงไหนซึ่งเมื่อเราคุยกับกระดานดำเนี่ยเราจะได้คำใบ้มาว่าเฮ้ยให้เราไปตรงนี้แต่ให้ชื่อมาเงี้ยถามว่าจะรู้ไหมเอาตรงไหนมาดูคนแรกกันเลยทางเข้าสู่ Lift of Erosion อยู่ที่โซนห้องขังนั่นหมายความว่าเราต้องมา teleport ล่าง พอทำเสร็จก็จบหนึ่งวันพอพักผ่อนขึ้นวันใหม่ก็มาดูที่กระดานดำอีกครั้งนึงก็จะได้คำใบ้สถานที่เพิ่มเติมห้องส่งจดหมายโซนห้องขังก็คือวาร์ปล่างแล้วก็วิ่งขึ้นเหนือไปเรื่อยเลยเพราะห้องอยู่ทิศเหนือบนสุดๆเลย
Take it easy.
ฝั่งเหนือของโซนการผลิตชั้นล่างวาร์ปโซนการผลิตชั้นล่างคือวาร์ปบนเนาะพอไปถึงอันนี้อยู่ใกล้วาร์ปเลย ต่อมาที่ร้าน Rag and Bone อยู่ที่โซนบริหารเราใช้วาร์ปที่เราไปกินข้าวกลางวันได้เลย คำใบ้ของวันนี้หมดแค่นี้เพราะฉะนั้นเราก็พักผ่อนขึ้นวันใหม่ ฝั่งใต้ของโซนห้องขังอ่ะเราก็ไปโซนห้องขังเนาะวาร์ปล่างแล้วก็เห็นเลยเพราะมันอยู่ใกล้มาก ฝั่งตะวันออกเฉียงใต้ของโซนการผลิตชั้นบนอันนี้จะ tricky หน่อยเพราะมันจะไม่ขึ้นโลโก้ quest ใน map เราต้องไปโซนการผลิตก่อนเนาะโซนการผลิตเนี่ยแต่ว่ามันอยู่ชั้นล่างเท่ากับว่าเราต้องไปที่วาร์ปแล้วขึ้นลิฟต์หนึ่งชั้นแล้วเดินเลี้ยวซ้ายมา เพียงแค่นี้เราก็ได้คูปองสวัสดิการครบทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว แต่เป็นเฉพาะของ quest นี้เท่านั้นนะ ในการสำรวจนะน่าจะมีอีก